ตอนนี้นะคะ ชมค่ะทุกคน นี่คือการขึ้นลองกองนะนี่ตะกร้ากำลังจะเดินขึ้นไปแล้ว ค่ะตะกร้าลอยฟ้าจ้ะทุกคน อ่า โอเคนะคะทุกคน อ่า อันนี้จะเป็นการปิดช็อปของลองกองเนาะ เพราะว่าหมดละ ได้แค่ไหนแค่นั้นเด้อจ้าเด้อเด้อจ้าเด้อจ้าเด้อจ้าเด้อเด้อจ้าเด้อจ้าเด้อจ้าเด้อลองกองที่นี่ต้องหวานนะคะทุกคนเพราะว่ามีการใส่ อ่าเสียงเพลงไปนะคะทุกคนค่ะค่ะ อืมจะประมาณนี้นะคะค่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 ะ โอเคค่ะ อ่าตอนนี้เราให้ดูลำต้นไปเรื่อยๆก่อนเนาะทุกคนเนาะ โอ้แสงแดดร้อนมากทุกคนเหรอ อ่านี่จะประมาณนี้นะ ลองกองมีไม่เยอะแต่ว่าจะขึ้น เก็บ แบบว่ามันไม่ค่อยดกต้นนี้นะ ก็ได้อยู่สัก สิบโลได้มั้ง ประมาณนั้นหรือว่าได้สักตะกร้าหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย เนาะทุกคนเนาะ ตะกร้าไม่ยอมลอยฟ้าเลยนะทุกคน อืม แต่ว่าเนี่ยต้นนี้จะอยู่ใกล้กับต้นนี้นะทุกคน ต้นลองกองเนี่ย จะอยู่ใกล้กับ นี่ดู เห็นไหมสวยงามมากเลยรากของเขานะคะทุกคน เอ็นหรือเปล่าเอ็นหรือเปล่า นี่ตาแต่เด็กเราเล่นกุ๊กกุ๊กกันเลยทุกคนว่าไหมนะ เออเราเล่นหลักสอนเลยปิดตาหลักยอบกันว่ะ อ่ะหลักโจรดีรักไม้ตรงเนี้ยอืมตอนแรกป่นป่นแต่นี่ ไอ้ชมไอ้แล่ทุกคนเนอะตายมาที่ว่าตอนไหนเรื่อยเอาไอ้ตายเอาตา ตอนแรกตอนเต้าตั้มท่านว่า เออตอนแรก เราไอ้แล่เอาตัง ท่านว่า ประมาณไหนนี่ท่านว่านู่นู่เลยสูงกันนู่ สูงไม่มีจุดไม่ปลายตั้งนั้นตอนนี้กำลังจะขึ้นตึ้งไส้ฟ้าแล้ว <laughs> เล่นไงได้กระไดมันได้เร่งงกท่านว่านะ นี่ป้อนเลยนี่เห็นไหม ยบได้บายเลยนะท่านว่าไหมดูเลย หูหู อืม นี่ปอกก้นตอกนี่ตอนนี้ดูดน้ำจ้าดเองเปียบตันวะ เออตันวะนี่เป็นไม้แต่จะมาดูดน้ำได้เลยอ่ะทุกคน นี่ตะโกนเน้นดูนัดนะ อืมไม่ว่าอยากกันต้นไม้เต้าตั้มปะเนียน นี่ เดี๋ยวดูนู้ยาวไปถึงบ้านเลยนะปลายถึงบ้านวันนี้เนาะ โอ้ ปริมาณการไม่ตกทุกคนเออแหละตอนนี้ชุ่มไอ้ทุกคนไทยนะว่าตอนไหนไร อืมเอาแหล่เนื้อแหล่ไรแล้ว อ้าวใบให้ตอนรักใบก็ไม่ได้ทุกคนเริ่มชุ่มแรง ก็ใจใจ ตอนตอนมาเดียวตอนอะไร ป้อนปันนี้ เอา ไอ้ตายไอ้ตาย ตายมาเดี๋ยวจะส่ง ไว้ใจง่ายนะพอไก่ตอบตกเราจะให้ไว้ใจเลยอะนะทุกคนนะโอเคแค่นี้ก่อนตอนนี้จิงจามามุนไปแล้วทุกคนเออขึ้นไปแล้วนวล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 เริ่มเดินตั้งขึ้นไปแล้ว ทุกคนรู้จักจิงจามามุนไหม อันนี้จ่าลอยฟ้าค่ะทุกคน นะไอเล่ ตะกลาลอย ตะ ตะกล้าลอยฟ้าเออแรงไม่โตจนว่ากัดลิ้นตัวเองแม่อุ้ย อืมโอเคแกนี้ไอ้เล่แกนี้ก่อนนะ แต่เดี๋ยวก่อนไอ้เล่แล้วโอเคทักทายแกนี้ก่อนจ้าบ๊ายบายนะจ้าทุกคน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 